ยิ้มหน่อยนะ
ฮะ
ยิ้มอะไร
ยิ้มไง ภรรยาเข้าครัวทำกับข้าวให้กิน อื้อหือ
แซ่บแก้ไหม
แซ่บแกกมาก
ใจเย็นใจเย็นเปล่าด้วย
หมูดีมากเลย อันนี้ลูกชิ้นอะไร
ชิ้นหมู
อร่อย หน้าสดอะไรมันจะสวยขนาดนี้เนี่ย
ที่สุด
อ่ะ
เพิ่งโยคะมาไงเราก็ใช้วิปสกินทุกวันแค่นี้แหละเคล็ดลับ
บ้า
กินหน่อยกิน
เดี๋ยวนี้กินก๋วยเตี๋ยวจืดมากเลยนะครับ
<laughs> เติมแต่พริกนิดเดียวค่ะกินเผ็ดไม่ได้
ของจริง
ก๋วยเตี๋ยวเด็ก
ทานให้อร่อยค่ะคุณแม่
ขอบคุณค่ะ